สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพบกับ สิบ จิตวิทยาในการเอาชนะคนขี้อิจฉาแบบชาญฉลาดนะคะ สิบ เทคนิคจิตวิทยาในการเอาชนะคนขี้อิจฉาแบบชาญฉลาดและนุ่มนวลไม่ต้องลงแรงให้เสียพลังใจนะคะ ข้อหนึ่ง นิ่งไว้ให้สุด คนขี้อิจฉาชอบเห็นเราเดือดร้อน แต่ถ้าเรานิ่งเฉยเหมือนไม่รู้สึกอะไร เขาจะหมดสนุกไปเอง สอง ใช้ความสำเร็จเป็นคำตอบ ยิ่งเราเติบโต พัฒนา และประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เขายิ่งถูกเงาสะท้อนนั้นกัดกินตัวเอง สาม อย่าอธิบายให้เปลืองคำ คนขี้อิจฉาไม่ได้อยากเข้าใจ แต่อยากจับผิด อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนแบบนี้ สี่ เปลี่ยนพลังลบให้เป็นแรงผลัก ใช้คำดูถูกเป็นแรงขับเคลื่อน พิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ห้า สร้างความสุขจากภายใน คนขี้อิจฉาไม่มีวันเข้าใจคนที่มีความสุขกับตัวเอง เพราะพวกเขาเอาความสุขไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หก อย่าปล่อยให้เขาอยู่ในหัวเรา อย่าเสียเวลาคิดถึงหรือพูดถึง คนขี้อิจฉาในพื้นที่ของเขาน้อยลงในใจเรา เจ็ด ยิ้มตอบแบบโปร ยิ้มแบบไม่สะทกสะท้าน ทำให้เขารู้ว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้เลย แปด อย่าเปิดช่องให้เขาโจมตี เก็บเรื่องส่วนตัวไว้กับคนที่ไว้ใจเท่านั้น ยิ่งรู้เรื่องเราน้อย ยิ่งจุดอิจฉาได้น้อย เก้า มองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่โกรธ คนขี้อิจฉามักรู้สึกขาดหรือด้อยในบางอย่าง ถ้าเรามองเขาด้วยเมตตา เราจะไม่เก็บมาใส่ใจ สิบ เดินต่อไปให้สวยๆ ความสำเร็จและความสง่างามของเราคือ การตอบกลับที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ค่ะ อันนี้ก็เป็น สิบ จิตวิทยาในการเอาชนะคนขี้อิจฉานะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ